ทุกคนรู้หรือไม่กว่าพี่อุ๊จะมามีผมสวยสุขภาพดีได้แบบนี้ พี่อุ๊เคยเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีปัญหาผมร่วงเป็นกำมาก่อน ใช้มือสางแบบนี้ทุกคน ไม่ได้ว่างเปล่าออกมาแบบนี้นะ ผมร่วงติดมือมาเป็นกำเยอะมากนะคะ แต่ในความโชคร้ายพี่อุ๊ได้เจอความโชคดี คือได้มาเจอแชมพูสมุนไพรสูตรมะกรูดทุกคนนะ พี่อุ๊ได้สั่งซื้อมาใช้ตอนนั้นทุกคน พี่อุ๊สั่งมา 5 ชุดได้เป็นตัวแทนจำหน่ายด้วยเลยนะคะ ได้อาชีพถูกไหม แล้วก็ได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีมีคุณภาพ พี่อุ๊ใช้สระผมไปประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ผมของพี่อุ๊ร่วงน้อยลงมาก เพราะว่ารากผมของพี่อุ๊แข็งแรงนั่นเองค่ะนะ มาฟังวิธีใช้กันค่ะว่าพี่อุ๊ใช้อย่างไร เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดกับสุขภาพเส้นผมของเรานะคะนะคะ แชมพูค่ะสระรอบแรกนะคะ เพื่อชำระล้างสิ่งสกปรกบนหนังศีรษะของเราไม่ว่าจะเป็นเหงื่อไคลฝุ่นละอองต่างๆ หรือเจลที่เราใส่ผมหรือเซรั่มที่เราใส่ผมไปไม่ให้ผมชี้ฟูนั่นเองค่ะนะ สระให้ทั่วหนังศีรษะแล้วล้างออกเลยค่ะ สระด้วยแชมพูรอบ2ค่ะ ชโลมแชมพูให้ทั่วเส้นผมและหนังศีรษะหลังจากนั้น ใช้ปลายนิ้วของเราค่ะ นวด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 ให้ทั่วหนังศีรษะเลยนะคะ หลังจากนั้นค่ะ หมักทิ้งไว้ค่ะ ประมาณ1นาที3นาที5นาทีแล้วแต่เราค่ะนะ แต่ให้เน้นการหมักทิ้งไว้ด้วยค่ะ เพราะว่าเขาเป็นแชมพูสมุนไพร หลังจากนั้นล้างออกด้วยน้ำเปล่าค่ะ ชโลมครีมนวดค่ะ นะคะ ชโลมครีมนวดที่ ปลายเส้นผมนะคะ ไม่ใช่ลงที่ตรงหนังศีรษะเลยนะ ปลายเส้นผม หรือถ้าผมยาวแบบพี่อู้เนี่ยอาจจะสักครึ่งนึงตรงนี้ก็ได้ค่ะ ประมาณนี้ลงมานะคะ ชโลมให้ทั่วแต่ไม่ให้ถึงหนังศีรษะนะทุกคนเอาแค่ประมาณนี้ได้นะคะ ห้ามลงถึงหนังศีรษะเด็ดขาด เพราะว่าครีมนวดไม่ได้ทำมาเพื่อให้คุณลงถึงหนังศีรษะ เดี๋ยวคุณล้างออกไม่สะอาดนะคะ เกิดการอุดตันรูขุมขนก็จะเกิด ผมร่วง และ ผมไม่สามารถงอกใหม่ขึ้นมาได้นะคะ เพราะรูขุมขนถูกอุดตันนั่นเองนะคะ หลังจากนั้นค่ะ หมักทิ้งไว้ประมาณ3นาที5นาทีได้ แล้วล้างออกไปเป่าผมของคุณให้แห้งนะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยพัดลมหรือไดร์หรืออะไรก็ตามค่ะ แต่เน้นทำให้ผมของเราแห้ง แค่นั้นทุกคนนะคะ สุขภาพเส้นผมของทุกคนก็จะมีสุขภาพเส้นผมที่ดีนะคะ ผมของคุณก็จะร่วงน้อยลงและทีนี้นะคะ ลองเปิดใจใช้ดูค่ะ1ชุด290 บาทค่ะ